V16 Piston Animal นะครับ มาพร้อมกับพลังแรงดูดสูงถึง 315 แอร์วัตต์เหมือนเดิมเลยบอยก็จะใส่ผ้า layer ทั้งหมด 5 ชั้นลงไปนะ
ฝุ่นอยู่ข้าง
ใช่ครับเปรียบเสมือนไรฝุ่นที่อยู่ในที่นอนของเราที่ท้ายเครื่องนะครับ การทำงานนะครับ ก็จะมีหน้าจอ LCD ปุ่มสีแดงเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วเราก็เลือกโหมดการทำงานนะครับ มีพวกโหมด medium mode แล้วก็เป็น boost mode เอาดูดผ่านผ้า layer 6ชั้นด้วยกันนะครับ ดูดผ่านไปแล้วก็ดูดถอยกลับคือเมื่อก่อนเราดูดถอยไปถอยกลับสามรอบ แต่ครั้งนี้ แล้วก็ปัญหาพวกเส้นผมพันกันตรงอุปกรณ์ ตัวนี้ก็เป็น detangling hair สำหรับลดการพันกันของเส้นผมอยู่แล้ว มาใหม่ เลเซอร์ปกติจะอยู่ที่มุมขอบนะครับ มันก็จะเห็นองศาไปแบบนี้ แต่ว่าถ้าอยู่ตรงกลางมันเห็นได้ชัดและเป็นอินเวอร์เตอร์นะพอเขาเจอฝุ่นนะครับผมก็สามารถจะปรับแรงดูดเองอัตโนมัติได้นะครับเส้นผมเวลาที่เราดูดฝุ่นเข้ามาเสร็จแล้ว เรากดปุ่มแสงนี้ผลักออกไปจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่แล้วมันผลักฝุ่นเข้าไปเป็นก้อนแล้วจะกดทิ้งฝุ่นก็กดปุ่มนี้ได้เลยทีเดียว